สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ก่อนคลอดทายาทหมื่นล้าน ขอสวยแซ่บจัดเต็ม บีมาติกาพาสามีถ่ายแบบ เรียกได้ว่าได้เห็นหน้าเห็นตาเบบีเร็วๆนี้ นับถอยหลังอีกเพียงอึดใจเดียว แฟนๆ ก็จะได้เห็นหน้าผู้สืบทอดสกุลของสาวบีมาติกา กับสามีนักธุรกิจหนุ่ม กรณ์ผู้สืบสกุล เครือซับมิตกรุ๊ป ซึ่งตอนนี้สาวบีมีบุตรชายคนแรก อายุเข้าสู่เดือนที่ เก้า แล้ว ออร่าความสวยของว่าที่คุณแม่ยังคงเปล่งปลั่งไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย ล่าสุดสาวบีควงสามีถ่ายแฟชั่น เซ็ตเป็นที่ระลึก ทิ้งทวน ก่อนคลอดผู้สืบสกุลหมื่นล้าน พร้อมโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมกัน ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง สวยหล่อในชุดสูทสีดำ แสนเท่ ดู fierce มากๆ ส่วนอีกลุคของคุณแม่ก็จึ้งสุดๆจัดเต็ม ความสวยแพง ในชุดซีทรู ประดับเลื่อมระยิบระยับ ทำเอาแฟนคลับต่างส่งหัวใจอย่างรัวๆ อดใจ รอเห็นหน้าทายาทหมื่นล้าน แทบไม่ไหว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม และขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ